เอาละครับท่านผู้ชมครับไปดูกันอีกเรื่องครับอันนี้ตำรวจปากเกร็ดเนี่ยมีการลุยไปตรวจสถานบันเทิงนะครับกลางดึกเลยทีเดียวทำการตรวจฉี่และก็ตรวจบัตรนะครับเป็นเพื่อเป็นแนวทางการป้องปรามนะครับเยาวชนเนี่ยจากยาเสพติดรวมไปถึงอาวุธปืนด้วยครับไปดูกับเหตุการณ์นี้ครับเมื่อวานนี้ก็คือวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนเวลาประมาณสัก ยี่สิบสามนาฬิกานะครับทางด้านพลตำรวจโทนะครับก้องพิสิทธิ์นะครับพฤกษาชีวะนะครับรองผู้กำกับการป้องกันปราบปรามนะครับของสภ.ปากเกร็ดพร้อมด้วยพันตำรวจโทฤทธลักษณ์นะครับนามคำสวัสดิ์นะครับสารวัตรปราบปรามนะครับของสภ.ปากเกร็ดครับได้นำกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจสายตรวจนะของสภ.ปากเกร็ดเนี่ยกว่าอีกนะครับประมาณสักสิบแปดนายลงไปทำการในพื้นที่ทำการตรวจค้นนะครับในบริเวณสถานบันเทิงสองแห่งครับที่ตั้งอยู่บนถนนประชาชื่นตำบลนะครับบางตลาดอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีครับแรงลงพื้นที่ครั้งนี้นะครับเป็นไปตามนโยบายของตำรวจภูธรจังหวัดนนทบุรีโดยมีเป้าหมายเนี่ยในการควบคุมและก็ดูแลสถานประกอบการนะครับไม่ปล่อยปละละเลยต่อกฎหมายรวมเฉพาะนะครับการจำหน่ายสุราให้กับเยาวชนและการพกพาอาวุธปืนพร้อมด้วยนะครับสารเสพติดนะครับทางด้านพันตำรวจโทก้องพิสิทธิ์เนี่ยได้เปิดเผยอย่างนี้ครับว่าจากการตรวจค้นภายในร้านทั้งสองแห่งเนี่ยเจ้าหน้าที่นะครับมาสุ่มตรวจปัสสาวะผู้ที่มาใช้บริการและมีการตรวจบัตรประชาชนพร้อมทั้งการตรวจค้นอาวุธปืนนะครับนี่ต้องถือว่าเป็นการป้องปรามนะครับจากการตรวจค้นผลปรากฏว่าไม่พบเยาวชนอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีเนี่ยเข้ามาใช้บริการและก็ไม่พบนะครับการพกอาวุธปืนและก็สิ่งเสพติดเนี่ยเข้ามานะครับของกลุ่มลูกค้านั่นเองโดยการตรวจเนี่ยอย่างละเอียดไม่ว่าจะเป็นในห้องน้ำและก็ตามพื้นของร้านนะครับทั้งนี้ครับเจ้าหน้าที่เน้นย้ำนะครับว่าให้ผู้ใช้บริการเนี่ยหากเมาแล้วหรือว่าขับรถไม่ไหวก็ควรจะใช้รถสาธารณะเพื่อความปลอดภัยและก็แสดงความขอบคุณนะครับต่อผู้ประกอบการที่ให้ความร่วมมือกับการปฏิบัติการนะครับตามนโยบายของสำนักงานตำรวจแห่งชาติอย่างเข้มงวดเลยทีเดียวก็ได้ได้ในค่ำคืนนะครับท่านผู้ชมครับเราก็จะรู้ว่าในบริเวณสถานบันเทิงหรือว่าแหล่งท่องเที่ยวแหล่งดื่มกินกันพูดง่ายๆนะครับก็จะมีทั้งเด็กเยาวชนเข้าไปบางครั้งบางคราวเข้าไปแล้วนะครับก็พออาการเมามันเกิดขึ้นก็จะมีการทะเลาะวิวาทด้วยการนำอาวุธปืนหรือนะครับสิ่งของที่หาได้เนี่ยเอามาประหัตประหารกันบริเวณหน้าร้านนะครับเอาแต่ว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจของสภ.ปากเกร็ดเนี่ยนะครับก็ได้เห็นในเห็นแล้วว่าแหล่งนี้อาจจะมีการมั่วสุมของเยาวชนและมีการจำหน่ายสุรานะครับหรือว่าเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยให้กับเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีขึ้นเข้าไปใช้บริการนะครับซึ่งในการตรวจค้นก็อาจจะต้องรวมไปถึงยาเสพติดด้วยนะครับแล้วก็ดูดีครับว่าในการปฏิบัติ ก็ต้องไปตรวจค้นและก็สุ่มนะครับกับนักเที่ยวนักดื่มทั้งหลายเนี่ยด้วยการตรวจปัสสาวะและก็บัตรประชาชน นี่ก็ถือว่าอาจถือว่าเป็นหน้าที่หนึ่งนะครับที่ในการป้องปรามนะครับเพราะว่าแหมเยาวชนแถวนี้บอกตรงเลยว่าจังหวัดนนท์ปากเกร็ดเนี่ยนะครับแหล่งแถวนั้นเนี่ยตลอดทั้งสายเลยก็ว่าได้แถวประชาชื่นเนี่ยแม่ต้องบอกว่ามีแหล่งดื่มกินเนี่ยหลายร้านนะครับแล้วก็เราก็มักจะเห็นเยาวชนเหล่านี้จับกลุ่มกันแล้วก็เข้าไปดื่มกินกันแบบนี้นะครับก็นี่ต้องขอขอบพระคุณนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจของสภ.ปากเกร็ดนะครับในการป้องปรามแล้วกันนะครับในการดูแลนะและยังมีการบอกด้วยว่าถ้าเกิดคนใดที่มีอาการมึนเมานะครับถ้าเกิดขับรถไปเนี่ยมันอาจจะไม่ปลอดภัยก็ควรจะใช้รถสาธารณะในการเดินทางกลับบ้านนั่นเองนะครับนี่ก็ถือว่าได้รับความร่วมมือนะครับจากผู้ประกอบการเนี่ยหลายๆที่นะครับในการเข้าทำการตรวจค้นดูแลประชาชนพี่น้องในพื้นที่ครับไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนกันนี้นะครับ
จังหวัดนนทบุรีนะครับภายใต้ การดำเนินการของงานป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรปากเกร็ดนะครับร้านค้าร้านอาหารสถานประกอบการค้าสถานบริการในพื้นที่นะครับเรามีการตรวจอย่างต่อเนื่องนะครับ วันนี้เราได้ไปตรวจร้านในพื้นที่มาจำนวนสองร้านนะครับเป็นร้านเส้นเลียบคลองประปานะครับร้านเป้าหมายของเรานะครับจากการตรวจแล้วเนี่ย จากการตรวจแล้วก็ไม่พบ นะครับไม่พบสามอย่างนะครับที่ นโยบายทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติมานะครับหนึ่งนะครับไม่พบผู้ใช้บริการอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีนะครับไม่พบ การพกพาอาวุธนะครับ แล้วก็ไม่พบสารเสพติดนะครับในผู้ใช้บริการนะครับ ตรวจทั้งห้องน้ำนะครับทั้งบริเวณบนพื้นนะครับก็ต้องขอบคุณนะครับขอบคุณผู้ ผู้ให้บริการนะครับเจ้าของร้านหรือเจ้าของสถานบริการต่างๆนะครับที่ดำเนินการตามนโยบายของตำรวจภูธรจังหวัดนนทบุรีโดยเคร่งครัดนะครับ ก็ได้มีการตักเตือนไปในเรื่อง ในเรื่องการขับรถกลับบ้านนะครับ ใช้บริการรถสาธารณะนะครับเพื่อเกิดความปลอดภัยนะครับก็ต้องขอบคุณผู้ผู้ให้บริการและเจ้าของร้าน ขอบคุณครับ